Samsung สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ Samsung Galaxy S25 Ultra นะคะที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ว่ามีจุดขายอะไรบ้างนะคะในรุ่นนี้นะคะ จุดขายหลักๆของเขาเลยนะคะ จะมี 4 จุดขายด้วยกันนะคะ จุดขายที่ 1 นะคะ จะเป็นการใช้เสียงนะคะ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงนะคะ ในการหาข้อมูลโดยที่เราไม่จำเป็นต้องจดหรือบันทึกเข้าไปนะคะ อันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ หากเรานะคะกำลังจะมีแพลนไปท่องเที่ยวนะคะ ต่างประเทศนะคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเข้า YouTube ก่อนนะคะ เข้า YouTube เสร็จปุ๊บนะคะ เราต้องการที่จะใช้คำสั่งเสียง เราก็กดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้นะคะ เพื่อเรียกการใช้งาน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้คำสั่งเสียง สรุปวิดีโอ และวางแผนการใช้งานวางแผนการไปเที่ยวให้ฉันหน่อย นี่ค่ะ เขาก็จะสรุปการท่องเที่ยวในคลิปนี้ให้เรานะคะ ว่าสถานที่ที่เราจะไปนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่เห็นไหมคะ ง่ายๆเลย และหากเราต้องการที่จะบันทึกข้อมูลตรงนี้นะคะ เราก็ใช้คำสั่งเสียงเหมือนเดิมได้เลยค่ะ เราสามารถที่จะทำงานหลายๆแอปพร้อมกันได้นะคะ ในการใช้คำสั่งเสียงตัวนี้ บันทึกคลิปนี้ไปไว้ใน Samsung Note ให้ฉันหน่อย
ได้เลยบันทึกแล้ว
นี่เห็นไหมคะ บันทึกข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย และหากเรานะคะไปถึงฮ่องกงเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปกินอาหารร้านไหนนะคะ เราก็ใช้คำสั่งเสียงตัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ โดยการทำอย่างนี้นะคะ หาร้านอาหารดังๆ 5 ร้านในฮ่องกงให้ฉันหน่อย
ได้เลย นี่คือร้านอาหารดังๆ 5 ร้านในฮ่องกง โฮลีฟุก ร้านอาหารจีน และเอเชียฟิว
นี่นะคะเขาก็จะเปิดร้านอาหารให้เรานะคะ มีพร้อมทั้งแผนที่นะคะ ไม่ต้องดูรีวิวเสียเวลาเข้าไปดูรีวิวอีกนะคะ อันนี้ก็จะมีร้านอาหารเวลาเปิดปิดนะคะ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อให้เราด้วยนะคะ นี่เราก็สามารถโทรเข้าไปจองหรือได้เลยนะคะ ค่ะและหากเรานะคะไปเที่ยวฮ่องกงแล้วนะคะ อาจจะไปกับเพื่อนๆนะคะ อาจจะมีการถ่ายรีวิวนะคะแล้วก็มีเสียงรบกวนนะคะ ตัว S25 Ultra ตัวนี้นะคะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง 6 เสียงด้วยกันนะคะ ทั้งเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงคนนะคะ เสียงรอบข้างนะคะ เราสามารถตัดเสียงได้มากเลยนะคะ อันนี้เรามาดูกันนะคะว่าตัดเสียงกันยังไงค่ะ อันนี้เราก็ไปที่วิดีโอนะคะ แล้วเราก็ไปที่สัญลักษณ์ AI แล้วก็ให้ AI วิเคราะห์เสียงนะคะ เห็นไหมคะ จะมีเสียงคนพูดนะคะ
ก็ทุเรียนกินนะคะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน
นี่นะคะ เสียงเพลงนะคะ เราต้องการตัดเสียง
หูฉลามก็น่ากินมาก
เราต้องการตัดเสียงรถหรือเสียงรอบข้างนะคะ เราก็แค่ปิดเสียง
ค่ะ
เห็นไหมคะ ก็จะได้ยินแต่เสียงคน
ลูกค้าเยอะมากนะร้านเนี้ย
หรือเราต้องการที่จะตัดเสียงคนนะคะ
ลูกค้าเยอะมากแปลว่า
เราก็แค่ปิดเสียง
อร่อยนะคะ กินมากทุกคนแต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังตามหาเพราะเรา
นี่ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการตัดเสียงอะไรนะคะ เสียงคน เสียงคนรอ เสียงนักเพลงนะคะ รอบข้าง นี่ เห็นไหมคะว่า มันฉลาดขนาดไหน มี AI ก็ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องเข้าแอปให้ยุ่งยากนะคะ แค่ทำผ่านตัวเครื่องของใน Galaxy S25 ได้เลยนะคะ แล้วก็หากเรานะคะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ อาจจะได้ภาพที่ยังไม่สวยนะคะ อาจจะยังได้ภาพที่ไม่ดีที่สุดนะคะ เราก็ไปที่รูปภาพนะคะ เห็นไหมคะว่าภาพนี้ ตาเพื่อนอาจจะยังเบลออยู่ใช่ไหมคะ และเราก็ปิดตาอยู่นะคะ เราก็ไปที่ ปัดขึ้นอย่างนี้นะคะ เลือกใบหน้าที่ดีที่สุดนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้สูงสุดถึง 5 ใบหน้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ให้ AI นะคะ เป็นคนประมวลผลอีกแล้วนะคะ ว่าเราจะเลือกหน้าแบบไหน เห็นไหมคะ ต้นฉบับหน้าเราจะปิดตาอยู่ เราก็แค่เปิดตาให้ เห็นไหมคะ นี่ สวยมาก นี่ เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็แค่กดบันทึกเข้าไปนะคะ เราก็จะได้ภาพ ที่ดูดีที่สุดแล้ว และ Gemini นะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ใช้คำสั่งเสียง ในการหาแผนที่เท่านั้นนะคะ เรายังสามารถพูดคุยโต้ตอบได้หลายอย่างด้วยกันนะคะ โดยการที่ เข้าไปที่ตัวนี้เหมือนเดิม ฉันต้องการลดความอ้วน มีวิธีไหนบ้าง
สวัสดี นี่คือเจมีไนน์เรากำลังจะใช้ฟีเจอร์ไลฟ์ที่แค่คุย ก็หาข้อมูล
นี่นะคะ แค่คุยแล้วก็ได้หมดเลยนะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย
ได้เลย คุณพร้อมตอนไหน ก็มาเริ่มแชท